สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถอเนกประสงค์หนึ่งคันนะครับ เป็นนิสสันนะครับ Exciter นะครับ ตัวนี้เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับ รถปี สองพันสาม นะครับ เครื่อง สามพัน หัวฉีดนะครับ ลองชมดูก่อนจะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ เปิดมาในราคา หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ โทรเจรจานะครับ รถอยู่กรุงเทพใครสนใจไปทดลองขับเจรจาพูดคุยกันดูได้เลยนะครับ สภาพสวยงามครับ ยังพร้อมใช้อยู่นะครับ รถยังดูแลไว้อย่างดีนะครับ เนียนเลย ถ้าใครชอบนะครับ หาแนวครอบครัวแนวอเนกประสงค์แบบนี้ก็น่าสนใจนะครับ รถสวยนะครับ ราคาก็ไม่แรงครับ ปี สองพันสาม กับพื้นที่รถเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนัก มีแอร์แถวที่สามนะครับ ลองชมดูก่อนจะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ เป็นเจ็ดที่นั่งแบบนี้เลยนะครับ ถ้าสนใจก็ลองไปทดลองขับเจรจาต่อรองราคากันดูได้เลยนะครับ รถวิ่งมาไม่เยอะครับ นี่นะครับ สวยสมบูรณ์พร้อมใช้ ขึ้นอยู่กับว่าเราพร้อมหรือเปล่านะครับ ในงบแบบนี้ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับใครมองหารถอเนกประสงค์ในราคาที่ไม่แพง คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับ เมื่อเทียบกับตัวใหม่ๆที่ออกมานะครับ รถมือสองมาทางนี้แล้วก็ต้องเน้นประหยัดนะครับ ถ้าใครไหวคงไปหามือหนึ่งแล้วนะครับ เราเน้นประหยัดเรามาฝั่งนี้นะครับ เอาเงินไว้ทำอย่างอื่น หรือจะเก็บเครดิตไว้ซื้อบ้านก็ดีนะครับ ลองชม